เต็มโลกโซเชียลไปหมดเลยนะครับผู้ชมครับวัดแห่งนี้ครับหลังจากที่มีคนถูกรางวัลที่1เนี่ยเข้ามาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วได้พรสมปรารถนาครับมีการเอาไปลงโซเชียล บรรยากาศเหมือนที่คุณผู้ชมได้เห็นไปเมื่อสักครู่ครับโบสถ์แทบแตกครับวัดแห่งนี้คือวัดบางกุ้งนะครับเขาบอกว่าตั้งแต่กลางวันยันตี 4เนี่ยชาวบ้านชาวช่องนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าแถวเป็นกิโลกิโลเกือบ4ชั่วโมงนะครับหวังจะพลิกชีวิตเข้าไปขอพรในโบสถ์อันศักดิ์สิทธิ์ของวัดบางกุ้งแห่งนี้ครับเนี่ยครับคุณผู้ชมครับโดยเฉพาะสายมูนะครับสายความเชื่อต่างๆเขาเดินทางไปที่วัดแห่งนี้ครับขอพรกับหลวงพ่อพุทธนิลมณีในโบสถ์ปรกโพเป็น unseen ของไทยแลนด์บ้านเราเลยก็ว่าได้ครับตอนนี้นะครับรายงานข่าวบอกว่าวันละหมื่นคนได้ที่เดินทางไปตั้งแต่ช่วงกลางวันจนถึงตี 4เลยทีเดียวแถวเนี่ยยาวเป็นกิโลกิโลเลยบางคนยอมยืนรอนานกว่า4ชั่วโมงหวังจะพลิกชีวิตหวังพึ่งโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเริ่มจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผู้สื่อข่าวเนี่ยสำรวจที่บรรยากาศที่วัดบางกุ้งตำบลบางกุ้งอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับปรากฏว่าในโลกโซเชียลครับคุณผู้ชมใน TikTok ใน Facebook ต่างๆเนี่ยมีนักท่องเที่ยวอัดคลิปมาลงครับเขาเดินทางไปโดยรถยนต์มาจอดรถเนี่ยริมถนนอัมพวาบางคนทีแถวยาวหลายกิโลเมตรมากและเดินเท้าเข้าไปต่อคิวเพื่อจะกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพุทธนิลมณีภายในโบสถ์ปรกโพ Unseen Thailand กันเป็นจำนวนมากทำให้แถวเนี่ย วนไปรอบวัดกว่า1กิโลเมตรอะคุณผู้ชมบางรายเนี่ยยืนรอถึง4ชั่วโมงบางส่วนเนี่ยต้องรีบไม่สะดวกจะยืนรอต่อแถวก็จะยืนไหว้ขอพรรอบด้านนอกของโบสถ์นะครับนอกจากนี้มีประชาชนนำข้าวต้มมัดมาแก้บนบริเวณนอกโบสถ์ คือหน้าโบสถ์มหาอุดเนี่ยเป็นจำนวนมาก โดยทางร้อยเอกอเนกจำกระจ่างนะครับไวยาวัจกรของวัดบางกุ้งเนี่ยนำเจ้าหน้าที่มาคอยให้บริการอำนวยความสะดวกอยู่ ทางไวยาวัจกรบอกว่าเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวสายมูมาที่วัดบางกุ้งมากมายขนาดนี้เนี่ยประมาณ2สัปดาห์แล้วโดยเฉพาะตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นจนถึงตี 4เลยประชาชนเนี่ยล้นหลามสาเหตุเนี่ยเกิดจากมีคนมาบนบานแล้วสมความปรารถนานำข้าวต้มมัดเนี่ยมาแก้บน โดยที่สำคัญเลยครับคุณผู้ชมครับมีคนเนี่ยนำไปลงโลกโซเชียลครับว่ามาขอโชคขอลาภแล้วได้เลข903ไปถูกรางวัลที่1เลข132903งวดที่ผ่านมา16พฤษภาคมเนี่ยครับทำให้มีประชาชนเขาแห่มาขอโชคขอลาภกันเป็นจำนวนมากต้องต่อแถววนไปรอบวัดเนี่ยกว่า1กิโลเมตรเลยบางคนรอถึง4ชั่วโมงเพื่อที่ได้เข้าไปสักการะหลวงพ่อพุทธนิลมณีภายในโบสถ์ปรกโพ Unseen Thailand แห่งนี้ครับ ประวัติของวัดบางกุ้งแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับเป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นวัดสำคัญแห่งหนึ่งทางประวัติศาสตร์ช่วงพ.ศ.
2308 พม่าเนี่ยยกเข้ามาตีกรุงศรีสมเด็จพระเจ้าเอกทัตเนี่ยรับสั่งให้ทั่วเมืองปากใต้ยกกองทัพเรือมาตั้งค่ายสร้างกำแพงล้อมวัดบางกุ้งแห่งนี้ไว้ ที่ตำบลบางกุ้งเมืองสมุทรสงครามเนี่ยครับเรียกว่าค่ายบางกุ้งเมื่อกองทัพพม่ายกเข้ามาตามลำน้ำแม่กลองและบุกลงมาจนถึงค่ายบางกุ้งโดยที่กองทัพของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยไม่สามารถต้านทานไว้ได้ค่ายบางกุ้งจึงแตกและพม่าตีกรุงศรีในปีพ.ศ. 2310 นั่นเอง ต่อมาเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินล่องเรือจากจันทบุรีมายึดค่ายบางกุ้งคืนสำเร็จและได้กู้เอกราชสถาปนากรุงธนบุรีขึ้นจุดเด่นของความสวยงามของวัดบางกุ้งนี้นะครับที่แตกต่างจากวัดอื่นเนี่ยก็คือโบสถ์ปรกโพและก็โบสถ์มหาอุดอายุกว่า200 ปีซึ่งถูกต้นไม้ใหญ่4ชนิดเนี่ย ปกคลุมอยู่นะครับคือต้นโพต้นไทรแล้วก็ต้นไกลและต้นกลางโบสถ์ในต้นไม้แห่งเดียวในประเทศไทยเขาบอกเป็นโบสถ์ที่มีต้นไม้แห่งเดียวในประเทศไทยนะครับอีกทั้งโบสถ์เนี่ยไม่มีช่อฟ้าใบระกาตามวัดแบบไทยทั่วๆไปครับเพราะว่า โบสถ์เนี่ยจะเก่าแก่และทรุดโทรมครับแต่รากไม้เหล่านี้เนี่ยช่วยยึดให้โบสถ์ยังคงอยู่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง Unseen Thailand ก็ว่าได้ครับใครจะไปก็เตรียมตัวให้ดีนะครับเพราะว่าคนเนี่ยเยอะมากนะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะกลายเป็นอีกวัดที่โด่งดังและกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสมุทรสงครามครับ